อย พบกับคู่ขวัญที่ทุกท่านรอคอยครับ พระเอกสกุลหุ่นโอป้ากฤษฎาบารมีและเจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทย น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหน่อยครับ ดังๆ
ยามได้มองจ้องมา สบตาถึงกับประเมอ เธอสวยนักหนักหนา ทำกฤษดาพลังพา คิดถึงจังอยากไม่ได้เจอ อยากบอกเธอว่ารัก หมดใจ
หากเป็นบุญหนุนนำทำมาแต่ปางไหน ที่พี่ ได้เป็นยอดรัก ไม่หนี จากไปไหน
สัญญานะ
รักทุกวันไม่ผันแปรเปลี่ยนไป หนึ่งในใจ คือพี่ แน่นอน
พี่มีใจ รักจริง รักหญิงไม่หลอกไม่หลอก
ให้ บุพเพนำพา รักกฤษดาแน่นอน
รักนุ่นจางปักใจไม่จากจอ
น้องจะเลิกงอน ไม่มี กูใจ
ยุคความสวยงามด้านหน้าเวที
ยามกูเนชโน โลกนี้ช่างสดใส
ปากหวานซะจริงพี่จ๋า รักกฤษดาหมดใจ
บอกแม่คุณไม่รักนุ่นกว่าใคร
พระเอกในใจ คือน้องคนเดี
นี่
ยว
เป็นไงครับ ยืนยันแล้วนะครับ
ยามเธอมองจ้องมา สบตาถึงกับประเมอ เธอสวยนักหนักหนา ทำกฤษณาพร่ำเพอ คิดถึงจังอยากไม่ได้เจอ อยากบอกเธอว่ารัก หมดใจ
แหม ปากหวานจังเลยนะ หากเป็นบุญหนุนนำ ทำมาแต่ ปางไหน ให้พี่ ได้เป็นยอดรัก ไม่หนี จากไปไหน รักทุกวันไม่ผันแปรเปลี่ยนไป หนึ่งในใจ คือพี่ แน่นอน
พี่มีใจ รักจริง รักจริงไม่หลอกไม่หลอก
ให้ มุกแค่นำพา รักเกลียดสดาแน่นอน
รักนุ่นจางฝากใจไม่จากจอ
น้องจะเลิกงอน ไม่มีกู ใจ
ยามกูเนชโน โลกนี้ช่างสดใส
ปากหวานจริงๆพี่จ๋า รักกฤษดาหมดใจ
บอกแม่คุณที่รักนุ่นยิ่งกว่าใคร
พระเอกในใจกฤษดาคนเดียว
เสียงกรี๊ดดังๆให้กับเขาหน่อยครับ ค่ำคืนนี้รับบทบาทเป็นองค์มัสวินและอินทิรา
สิบนิ้ว น้อมนำจำตรงเนียน ต่างทูบและเทียนกราบท่าน ขอ อภิวัน วอนไหว มาฝากกันไว้ สักคน
สิบนิ้ว นเนชนก ขอ หยิบยก วอนไว้ น้องนอนมาฝากหัวใจ สายทานหลั่งไหล มากล้น
ผมรักโคราชจังเลยฝากตัว เป็นเคย สักคน
ถ้าใครต้อนรับขอเสียงดังๆเลยครับ โอ้โหนี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงต้อนรับให้กับดาวตลกซุปเปอร์สตาร์แห่งยุคครับเติ้ลโนออน
ขอบคุณนะครับ
และสีฟ้าบารมี
ครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยอ่ะเฮ้ยโอ้ หมุนเลยครับหมุนครับ อันนี้ เฮ้ยจะ นี่ครับ ว้าว อ๋อพลาดพลาดครับพลาดไม่เป็นไรครับลองใหม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเออร์โอ้โห อ่า ปั๊มมาปั๊มกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยน่ะ จะ ว้าว อันแน่หลบทันครับ เฮ้ยจะ ว้าว อันนี้ ตาเธอมั่ง มาผัดกันผัดกัน จะให้ให้ให้น่ะมาบัมบัม จะ
น้องนุ่นครับ
เต้นกับมึงกูเหนื่อยวะ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยมากจะไม่รับรางวัลด้วยครับ
ทำไมเหนื่อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
กูไม่เห็นเหนื่อยเลยเติ้ล
ฮะ
กูไม่เห็นเหนื่อยเลย
ไป มาโคราชแต่ละที
ทำไมอ่ะ
เล่นไม่เหมือนเดิมสักที
ขอบคุณครับ
มุกมุกไม่ซ้ำจำไม่ได้
เออขอบพระคุณมากนะครับ จ๋า
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสำหรับน้ำใจนะครับจากปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะ
น้องนุ่นครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นะคะ
ว่าไงครับ
อุ้ยเติ้ล
น้องนุ่น
โอ้โห
เชิญด้านนี้ครับ
ทำไมไม่บอกให้ผัวมึงมาดูลิเกให้ผัวอยู่บ้านไหม
ทรงผมนี้
โดนใจไหม
ชอบ ไปตัดร้านไหนมาจ้าพี่จ๋า
ขอบคุณนะครับสายทานน้ำใจหลั่งไหลมาสู่เรานะครับ
โนรับรางวัล
อบอุ่นใจจริงๆ
โนโนรับรางวัล
รับรางวัลจากคุณแม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับแม่
คุณแม่ด้วยนะคะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ของบ้านบารมีนะครับมีกันทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว
จะเดินหนีไปไหนอ่ะ
ขอบคุณครับ หมดกันหรือยังครับ
หมดยังคะ
หมดกันหรือยัง
หมด
หมดแล้วเนาะ
ทำไมอ่ะ
เฉพาะซื้อเก้าอี้ก็หมดแล้วเนาะ
เขาทำบุญนี่ต้น
แล้วก็ดีแล้ว
แค่ตัวละห้าร้อยเองจะไปบ่นทำไมวะ
ก็คิดซะว่าร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วกันนะครับ
ครับ
เอ่อค่ำคืนนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากจังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมานะครับวันนี้มาชมมาเชียร์กันเยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณที่ต้อนรับลิเกบ้านไกลทีมงานบ้านรมณีฝากหัวใจเอาไว้ด้วยนะครับ ตื่นเต้นนะ
อากาศอากาศมันหนาวลิ้นมันแข็ง
บอกว่าขอบคุณนะครับที่ต้อนรับพวกเราลิเกบ้านไกลนะครับทีมงานบ้านบารมีขอฝากหัวใจเอาไว้ที่โคราชนะครับขอให้ช่วยกันชมช่วยกันเชียร์นะครับค่ำคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน รับชมลิเกมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือสักนิดนะครับท่านผู้ชมนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้นะครับใครอยากให้แตะเอียพวกเราให้แต่วันนี้เลยนะครับ
ค่ะ ครับ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อหมูซื้อไก่ไหว้เจ้าเอง
อ๋อกูสั่งนมเทียนไปสองห่อเนี่ย
ยังไม่มีตังค์ไปเอาเลย
อินทิรา บัดนี้เราสองคนคงรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ข้าจะขอรักเพียงแต่เจ้า ไม่หนีจากไปไหนแน่นอน
สัญญาแล้วนะเพคะ วันนี้สักขีพยานน่ะทางจังหวัดโคราชเลยนะ
เออ
กลับคำไม่ได้แล้วนะ
ถิ่นเขานะ
กลับไม่ได้แล้ว
ให้เขารู้ไปเลย
กลับ นี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณระบบตุงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัว คนโคราชน่ะ มีแต่คนใจดี แล้วก็ น่ารักด้วย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องตื่นเต้น
ทำไมพูดเหมือนให้กลัวยังไงไม่รู้ เริ่มวันๆเลย อินทิรา แต่ว่าวันนี้
เหลือคะ
เราทั้งสองคนต้องแยกทางกัน
เดินไปเร็วแม่ให้รางวัล
แต่การจากกันครั้งนี้จากกันแค่กาย
หายเดี๋ยวก็อดอยากปักแห้ง
ขอบคุณนะคะ
หัวใจเราจะไม่จากกัน ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใด พี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้น ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะ อินทิรา
เพคะ
อืม
ไปนะ
ไวจริงๆเลย
ท่านผู้ชมครับสังเกตแหวนวงนี้ดีนะครับ แหวนวงนี้จะเป็นที่มาในท้องเรื่อง
ดูแลตัวเองให้ดีนะอินทิรา
ตามรักคืนใจ
โชคดีนะเพคะ
มัสวินจึงลาอินทิราคนรักกลับสู่มาตุภูมิแผ่นดิน